สวัสดีค่ะ โพชิฟาร์มเมล่อน เมล่อนปลอดสารพิษ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมน้องเมล่อนนะคะ มาอัปเดตน้องเมล่อนค่ะ ว่ามีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทางฟาร์มได้มีการผูกเชือกนะคะ แล้วก็พันเถาให้กับน้องเมล่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้องเมล่อนมีการโน้มตัวลงดินนะคะ เตรียมที่จะเลื้อยพื้น ทางฟาร์มจึงได้มีการจัดระเบียบให้น้องนะคะ มีการกำหนดทิศทางให้น้องตั้งชันขึ้น เพื่อรับแสงแดดได้เต็มที่ค่ะ ถัดมานะคะ ทางฟาร์มก็มีการให้สารอาหารน้องเมล่อนเพิ่มเติมนะคะ โดยนำปุ๋ยเม็ดมาละลายน้ำค่ะ แล้วก็ให้ผ่านทางฝักบัวนะคะ เนื่องจากว่าปุ๋ยเม็ดนะคะ มีตะกอนจำนวนมากนะคะ ถ้าหากให้ผ่านทางสายยางจะทำให้สายน้ำหยดนะคะ อุดตันได้ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะ สามารถให้ผ่านทางสายน้ำหยดได้เลยค่ะ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ก็ตักมาเทบริเวณใกล้ๆโคนน้องได้เลยค่ะ ให้รดแบบนี้ทุกต้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนแล้วเสร็จค่ะ น้องก็จะได้เจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเห็นว่าผ่านมาได้ 28 วันนะคะ ต้นของน้องมีการสูงแบบก้าวกระโดดมากเลยค่ะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ สีสันของน้องก็ยังสดใสนะคะ มีออร่านะคะ มีสีเขียวค่ะ สีเขียวสดใสนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีกระถางยังอยู่นะคะ ทางฟาร์มไม่ได้นำกระถางออกนะคะ ก็ยังปลูกทั้งกระถางแบบนี้ค่ะ ต้นเมล่อนก็ยังเจริญเติบโตดีนะคะ ไม่ได้สะดุดไม่เหี่ยวไม่เฉาค่ะ ตอนนี้น้องเมล่อนเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะค่ะ จะพบเพียง 1 ดอกต่อ 1 ต้นเท่านั้นนะคะ เป็นดอกสีเหลืองๆค่ะ ที่เห็นดอกสีเหลืองๆนี่คือเกสร ดอกเกสรตัวผู้นะคะ ส่วนเกสรตัวเมียยังไม่ออกดอกค่ะ ออกเพียงเกสรตัวผู้ค่ะ สำหรับทางฟาร์มนะคะ จะมีกำหนดตัดจำหน่ายนะคะ ในวันที่ 27 ธันวาคม 2568 นะคะ สามารถแวะซื้อแวะชมหน้าฟาร์มได้เลยนะคะ ทางฟาร์มขายกิโลกรัมละ 70-80 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่แพงค่ะ ก็จะได้ผลเมล่อนที่ สดนะคะ สุกนะคะ อร่อยหวานกรอบค่ะ สายพันธุ์ฮามิกัวนะคะ เปลือกข้างนอกสีเขียว เนื้อข้างในสีส้มค่ะ วันนี้ทางฟาร์มก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็พามาชมคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟาร์มด้วยค่ะ ฟาร์มก็จะนำมาลงเรื่อยๆนะคะ ประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็จะมาลงคลิปแบบนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ